สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวง ดวงความรักประจำเดือนสิงหาคม 2564 คลิปนี้สำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ทุกๆท่าน ดวงความรักที่เน้นเฉพาะความรักสำหรับคนโสด คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนที่มีคู่ ดวงของคนราศีสิงห์ความรักในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างใครผูกลัคนาอยู่ลัคนาสิงห์ดูได้ ใครไม่ทราบลัคนาก็สามารถใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่ ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ดูได้เช่นกัน ส้มมะพยากรณ์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะดวงนี้เป็นดวงแบบลัคนาแบบราศี เอาที่คุณสะดวกจะดูแบบไหนก็ได้ หรือดูประกอบกันทั้งสองคลิปเลยก็ได้ ฟังเพื่อเป็นแนวทาง ฟังเพื่อประกอบการตัดสินใจ ใครชื่นชอบฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ และเป็นกำลังใจให้กัน ส่วนใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวสำหรับดวงความรักดูดวงด้วยไพ่ยิปซี 3 คำถาม 99 บาท 5 คำถาม 149 บาท กติกาง่ายๆ ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ จากนั้นโอนเงินส่งสลิปพร้อมกับคำถามที่อยากทราบ เรียงลำดับมาเป็นข้อๆได้เลยนะคะ ส้มมะพยากรณ์ดูดวงชัดเจนแม่นยำและตรงประเด็น และใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรัก อกหักรักคุดรักมีปัญหารักซ้อน ไม่เคยสมหวังในความรักเลย โดยเฉพาะคนราศีสิงห์เนี่ย มีความรักยากมาก หรือมีความรักที่สมหวังน้อยมาก สนใจ จุดเทียนแดง เทียนแดงมงคล เสริมดวงความรัก แก้กรรมความรัก เสริมเมตตามหาเสน่ห์ชุดละ 199 บาท เดือนนี้ทำพิธีวันที่ 22 สิงหาคม 2564 ยังไงก็ฝากติดตามคลิปนี้ ใครสนใจก็ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์มานะคะ ในระยะนี้เดือนนี้มีเรื่องของการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่อาจจะไม่ได้หมายถึงการจบแบบเลิกราหย่าร้างก็ได้ แต่การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่หมายถึงการเคลียร์ปัญหาต่างๆ อยู่ที่ว่าคนราศีสิงห์จะเคลียร์กันด้วยอารมณ์หรือเคลียร์กันด้วยเหตุผล ไพ่หลายๆใบช่วงนี้มันเป็นเรื่องของอารมณ์มากกว่าเหตุผล ไพ่5ดาบ ไพ่ราชินีดาบ 8ดาบ 6ดาบ 3ดาบ ไพ่ไม่ค่อยจะดีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์ร้อน อารมณ์รุนแรง ความอยากเอาชนะ หึงหวง เกรี้ยวกราด เป็นคนไม่ง้อคน เป็นคนไม่ยอมใคร รู้สึกว่าถ้าเธอไม่รักฉันก็จะไป หรือบางครั้งเนี่ยมีความรักแล้วมีความทุกข์ มีความรักไม่มีความสุข มีความรักแล้วต้องอดทน ต้องพยายาม มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า ฉันจะฝืนไปทำไม ความรักเนี่ยสำหรับชาวราศีสิงห์น้อยคนมากที่จะประสบความสำเร็จ ในเดือนนี้ไพ่ The Devil เองเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนว่ามีปัญหาเรื่องของรักซ้อนหรือความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะปิดบังซ่อนเร้นมีเรื่องของการผิดศีลธรรม รักสามเศร้าเราสามคน ปัญหาความขัดแย้งการนอกใจ ไม่ลงรอยกันคิดเห็นไม่ตรงกัน ต่างคนต่างอยากเอาชนะยอมหักไม่ยอมงอ บางคนแฟนเนี่ยจับพิรุธเราเก่งมากหรืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวเราเองนั้นก็ทำตัวน่าสงสัย หรืออาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ที่ผิดศีลธรรม ส่วนบางคนแฟนไม่ใส่ใจเลย แฟนไม่สนใจเลย มีแฟนก็เหมือนไม่มี เพราะอีกนัยยะหนึ่งก็แฟนแอบมีชู้ มีกิ๊ก มีคนอื่น อะไรประมาณเนี้ย คนราศีสิงห์จะพัวพันอยู่กับเรื่องพวกนี้และมีปัญหาอยู่ณเวลานี้ ใครที่มีเรื่องเรื้อรังคาราคาซังอยู่ อยากจะแก้ปัญหา อยากจะจบ มันก็มีอยู่2อย่าง เหมือนมีอัศวินขี่ม้าขาว เข้ามาช่วยให้เราทั้งสองคนจับมือก้าวผ่าน หันหน้าเข้ามาหากันแล้วไปด้วยกันต่อ บางคนยินดีที่จะให้โอกาสซึ่งกันและกัน แต่บางคนถ้ามันไม่ไหวท้ายที่สุด เวลาจะเยียวยาทุกสิ่งต่างคนต่างไป ส้มมะก็ไม่รู้ว่าคนอย่างคุณจะเป็นคนแบบไหน จะเป็นเหมือนที่ส้มมะบอกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้ามันยังเยียวยาได้ ก็ให้กลับมารักษาแผลใจและลองปรับความเข้าใจกันดู แต่ถ้ามันไม่ใช่ ท้ายที่สุดถ้ามันถึงเวลาก็จำเป็นต้องโยกย้ายบ้านใครบ้านมัน เพราะถ้ามันเลือกไม่ได้ มันเลิกไม่ได้ หมายถึงเลิกเจ้าชู้ไม่ได้ เลิกทำเรื่องที่ผิดทำนองคองธรรมไม่ได้ ยังไงความรักที่มีแต่ความหึงหวง ความระแวง มีแต่ความเศร้า มีแต่ความอึดอัด มีแต่ความกดดัน มันก็ย่อมทำให้คุณไม่มีความสุข เลือกเอาว่าจะกลับมาคืนดีและให้โอกาสกันปรับความเข้าใจกัน หรือเลือกที่จะจบแล้วแยกย้ายบ้านใครบ้านมัน สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าใช้อารมณ์ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไอ้เรื่องของความไม่ชัดเจนเนี่ยต้องถามก่อนว่าคุณเนี่ยยินดีเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ตั้งแต่ทีแรกหรือเปล่า รู้ว่าเขามีคู่ รู้ว่าเขามีเจ้าของ รู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า สิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ย มันเป็นเรื่องที่คุณก็รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นเรื่องผิดศีลธรรม แล้วคุณก็รู้ทั้งรู้ว่าท้ายที่สุดแล้วคุณไม่สามารถที่จะเป็นตัวจริงได้ แต่คุณก็ยังฝืน บางคนอยากเอาชนะ อยากเป็นที่หนึ่ง อยากเป็นตัวจริง แต่ในความเป็นจริงอ่ะ คุณต้องยอมรับว่าเขาอาจจะเลือกเมียเขา เขาอาจจะเลือกผัวเขา คนที่เขาเลือกมันไม่ใช่เรา เพราะอะไร เพราะถ้าเขาเลือกเรา เขาเลือกเราไปนานแล้ว ถ้าเขาจะเลิกกับเมีย ถ้าเขาจะเลิกกับแฟน เขาเลิกกันไปนานแล้ว เขาไม่ต้องให้เรามาอยู่ในมุมมืดหรือต้องลักกินขโมยกินแบบนี้หรอก แล้วยิ่งเราทำท่าทีหึงหวง แล้วยิ่งเราทำประชดประชันมากขึ้นเท่าไหร่ ท้ายที่สุดเขาก็ไม่สนใจเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ถ้ามันมีโอกาสเป็นไปได้น้อยมาก จงยอมรับความพ่ายแพ้ หยุดที่จะอยากเอาชนะซะ จบกันด้วยดี ดีกว่าจบแบบบ้านใครบ้านมันแล้วตาย ชาตินี้ไม่เผาผีกันแล้วเนาะ ฝากไว้ให้คิดสำหรับชาวราศีสิงห์ที่ชอบเอาชนะนะคะ คนโสดช่วงเนี้ยมีอยู่2กรณี 1 รักข้ามรุ่นรักต่างวัยอายุห่างกันหลายปี 2 รักเก่าๆรักเดิมๆคนรักเก่ามีเกณฑ์รีเทิร์นกลับมา แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยความรักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรักคนเก่าหรือว่าจะเป็นรักคนใหม่ จะเป็นรักข้ามรุ่นรักต่างวัยหรืออะไรใดๆก็ตาม จะเป็นคนไทยก็ได้ จะเป็นต่างชาติก็ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ 1 ฉันต้องไม่แย่งของของใคร จำไว้เลยว่าฉันจะไม่แย่งของของใคร อย่าให้กิเลส อย่าให้ความลุ่มหลง อย่าให้ความมัวเมา ทำให้เราเอาไม่เลือก ผัวใครฉันก็จะเอา เมียใครฉันก็จะแย่ง แบบนั้นไม่เอา คนโสดดูให้ดี คนที่มีเข้ามาเนี่ย เขาเข้ามาแบบตัวเปล่าไม่มีพันธะ หรือเข้ามาแบบยังมีคนอื่นอยู่ ยังค้างคา ยังคาราคาซังอยู่ ถ้าเป็นแบบนั้นขอให้เขาหรือเธอคนนั้นน่ะไปเคลียร์ให้จบก่อน จะได้ไม่เกิดปัญหารักซ้อนตามมาในภายหลัง กรณีที่2 คนราศีสิงห์อย่าใจร้อนกับความรัก ให้ความรักมันเกิดจากความผูกพัน ให้ความรักมันเกิดจากความเอื้ออาทร ความรักให้มันค่อยๆก่อเกิดจากความใกล้ชิดความสนิทสนม และประการที่3 ต้องรู้จักอ่อนหวาน ต้องรู้จักโรแมนติกบ้าง ไม่ใช่ว่าพูดเสียงแข็งอ่อนหวานไม่เป็นโรแมนติกไม่เป็น หรืองี่เง่าเอาแต่ใจตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่ส้มมะอยากจะฝากชาวราศีสิงห์ให้ไปปรับปรุงนะคะ ช่วงนี้ทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพ ทำบุญอุปกรณ์การแพทย์ และทำบุญกับคนตาบอดหรือทำบุญด้วยแสงสว่าง ส่วนการขอพรไหว้พระแม่กาลี ขอพรองค์พระแม่กาลี ใครที่มีปัญหารักซ้อน ท่านจะช่วยขจัดปัดเป่า ให้เรื่องราวรักซ้อนซ่อนเงื่อนเหล่านั้นจบและคลี่คลาย แต่จะจบแบบสมหวังหรือจบแบบแยกย้ายบ้านใครบ้านมัน อันนั้นก็ต้องมาวัดกันว่าคุณกับคนคนนั้นมีบุญวาสนาต่อกันมากน้อยแค่ไหน ส่วนใคร อยากจะทำบุญเสริมดวง จุดเทียนบูชาดวงชะตา เทียนแดงชุดละ 199 เดือนนี้ทำพิธีวันที่ 22 สิงหาคม สนใจจองได้ ใครมีปัญหาทุกอกทุกใจในเรื่องความรัก รักซ้อน รักสามเศร้าต่างๆ ตอนนี้ สามารถทักแชทมาดูดวงด้วยกันได้ ไพ่ยิปซีมีคำตอบให้กับทุกๆคำถาม วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ